เรียนท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะลูกๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนสำหรับวันนี้มาเจอกับคุณครูออนไพลินสุวรรณหงษ์หรือคุณครูพี่ออนในรายวิชาภาษาไทยกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกๆคิดถึงคุณครูอีกแล้วใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะคุณครูพี่ออนนะคะก็อยากจะฝากนะคะแนวคิดในการใช้ชีวิตนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อป้องกันนะคะแล้วก็ห่างไกลจากโรคโควิด -19 นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะตื่นเช้าขึ้นมานะคะลูกต้องไงคะ ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วลูกต้องทำอย่างไรคะ ลูกต้องกลั้วปากนะคะลูกต้องกลั้วปากด้วยน้ำเกลืออุ่นๆก่อนทุกวันนะคะทุกเช้าตื่นขึ้นมาเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะในช่องปากของเรานะคะสองเลยก็คือดื่มน้ำมะนาวหรือว่าน้ำอุ่นๆน้ำขิงนะคะที่เป็นสมุนไพรนะคะเยอะๆจะได้ มี ภูมิคุ้มกันนะคะที่ดีนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารนะคะอย่าลืมเลยนะคะที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นนะคะ ลูกต้องสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยนะคะทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะหรือว่าเวลาพบปะกับผู้คนนะคะไม่ว่าจากคนในครอบครัวหรือว่าคนรู้จักหรือว่าคนที่ไม่รู้จักนะคะลูกต้องป้องกันนะคะด้วยการใส่แมสให้มิดชิดนะคะเพื่อ save ตัวเองและ save คนในครอบครัวด้วยนะคะทีนี้เข้าสู่เรื่องของเรากันเลยก็คือบทเรียนนะคะ วันเมื่อวานนี้คุณครูได้สอนลูกๆไปในเรื่องของกาพย์ยานี11ใช่ไหมคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยเดิมนะคะก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่8นะคะกาพย์ยานีลำนำ11คำจำได้ง่ายนะคะ ตรงนี้นะคะคุณครูก็ได้ นำเสนอนะคะแล้วก็พูดอธิบายให้ลูกๆฟังแล้วว่ากาพย์ยานี11เนี่ยมีลักษณะเด่นอย่างไรนะคะก็คือมียังไงคะมีคำวรรคหน้า5คำนะคะวรรคหลัง6คำนะคะแล้วก็2วรรคเป็น1บาท2บาทเป็น1บทนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่4จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทต่อๆไปนะคะและสุดท้ายเลยก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่3จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4หรืออาจจะไม่สัมผัสก็ได้นะคะ เอาละค่ะทีนี้นะคะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างกาพย์ยานี11นะคะซึ่งกาพย์ยานีเนี่ยนอกจากจะ ฝึกทักษะการแต่งนะคะการแต่งกลอนนะคะหรือว่าการแต่งคำประพันธ์เนี่ย ลูกต้องมีทักษะการอ่านให้เป็นด้วยนะคะอ่านในที่นี้ไม่ใช่อ่านแบบธรรมดานะคะลูกต้องอ่านเป็นยังไงคะ ร้อยกรองนะคะร้อยกรองแปลว่าอะไรคุณครูก็อธิบายไปแล้วเมื่อวานนะคะร้อยกรองก็คือการอ่านเป็นทำนองเป็นจังหวะนะคะมีการใช้น้ำเสียงที่ไพเราะนะคะ ทีนี้นะคะ เปิดเรียนมานะคะคุณครูจะให้ลูกๆนะคะได้มา นอกจากจะสอบนะคะสอบการแต่งกลอนนะคะการแต่งกาพย์ยานี11แล้วเนี่ยคุณครูจะให้ลูกๆสอบอ่านรายบุคคลด้วยฉะนั้นลูกๆป.5 อย่าเพิ่งตกใจนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูพี่ออนจะท่องให้ฟังก่อนนะคะแล้วลูกๆก็ ค่อยๆนะคะลูกก็ค่อยๆที่จะฝึกไปเรื่อยๆฝึกทุกวันทุกวันทุกวันนะคะกว่าจะเปิดเรียนคุณครูเชื่อว่าลูกๆคงจะทำได้แน่นอนนะคะทีนี้มาฟังคุณครูพี่ออนท่องนะคะการอ่านทำนองเสนาะให้ลูกๆได้ฟังนะคะ โอเคค่ะเริ่มนะคะ บทนี้ก็แล้วกันนะคะลูกๆ พฤกษบพกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง ทอทนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกๆลูกๆคิดว่ายากเกินไปไหมคะ แต่คุณครูว่าลูกๆต้องทำได้นะคะถึงจะไม่ต้องถึงลูกๆจะไม่เป๊ะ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 เหมือนเสียงที่คุณครูบอกนะคะแต่ลูกๆก็สามารถที่จะฝึกฝนไปเรื่อยๆคุณครูหวังว่าลูกๆทำได้ทุกคนนะคะทีนี้นะคะ อีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูจะท่องให้ฟังนะคะเพื่อเป็นการฝึกการฟังแล้วก็การรู้จักนะคะนำเอามาใช้นะคะ บทนี้กันต่อเลยนะคะ ฟังได้ ได้รู้เรื่องก็ปราดเปรื่องปรีชาชาญ เปรียบลิ้นชิ้นน้ำตาล รู้รสหวาน ซาบซ่านใจ ฟังได้ ไม่รู้ความวิชาสามจะงามชะไหน เปรียบจะวัก ตักใดใด ไปรู้รส หมดทั้งมวล เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกๆลูกๆพอจะเข้าใจนะคะในเรื่องของทักษะการอ่านขึ้นเยอะแล้วนะคะทีนี้บทนี้บทสำคัญเลยนะคะในการท่องกาพย์ยานี11นะคะเดี๋ยวลูกลองฟังนะคะฟังไปเรื่อยๆคุณครูจะอ่านให้ลูกท่องให้ลูกๆได้ฟังเรื่อยๆนะคะคุณครูหวังว่าลูกๆคงจะ ซึมซับไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะฟังบทนี้ต่อค่ะ เรื่อยเรื่อยมาร้อนร้อน ทิพากร จะตกต่ำสนธยาจะใกล้คำหนึ่งหน้า เจ้าตาตรู เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงนกบินเชียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่ เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกๆลูกๆคงจะนะคะได้ซึมซับขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้นะคะคุณครูก็ขอสรุปนะคะขอสรุปความรู้เกี่ยวกับบทกาพย์ยานี11อีกครั้งหนึ่งนะคะ บทกาพย์ยานี11นะคะ กาพย์ยานี11 1 บาทมีจำนวน11คำนะคะก็คือวรรคหน้า5วรรคหลัง6คำนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3คำสุดท้ายของวรรคที่3จะสัมผัสหรืออาจจะไม่สัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4ก็ได้นะคะนี่คือการสรุปคร่าวๆนะคะทีนี้เวลายังเหลืออีกเยอะนะคะคุณครูก็จะให้ลูกๆนะคะได้ทำแบบฝึกพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบเพื่อเป็นการประเมินผลตัวชี้วัดนะคะเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าให้ลูกนะคะเลือก คำประพันธ์ที่กำหนดไปเติมในช่องว่างให้ได้ความต่อเนื่องและสัมผัสถูกต้องตามลักษณะของกาพย์ยานี11นะคะ เขาบอกว่า อะไรคะหนังสือคือปัญญาใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเขาจะให้ประโยคมานะคะลูกก็เลือกออกมาเลยว่าฉันรักภาษาไทยลูกคิดว่าลูกจะเอาคำไหนมาเติมคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาลูกนะคะ ทำนะคะแค่ กี่นาทีดีคะ1 นาทีดีไหมคะหรือ30 วิดี น่า จะใช้เวลาใช่ไหมคะทีนี้คุณครูให้ลูกๆนะคะเรียนรู้ไปปรับไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะก็คือคุณครูจะเฉลยให้ดูเลยนะคะฉันรักภาษาไทย อะไรต่อคะ ฉันภูมิใจได้อ่านเขียนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ สื่อสารในการเรียนสนทนาประษาไทยลูกคิดว่าที่คุณครูท่องเนี่ยลูกคิดว่าน่าจะแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณครูดูนิดเดียวคุณครูก็สามารถรู้ได้เลยว่าควรเอาประโยคไหนมาเติมนะคะควรเอาวรรคไหนมาเติมในวรรคต่อไปที่ว่างนะคะเห็นไหมคะตรงไปกับที่คุณครูบอกเลยนะคะก็คือ ฉันรักภาษาไทยฉันภูมิใจได้อ่านเขียนสื่อสารในการเรียนสนทนา ประษาไทย เก่งมากเลยนะคะ ทีนี้นะคะก็ อีกสักหนึ่งนะคะหนึ่งตัวอย่างหนึ่ง ข้อสอบนะคะแบบทดสอบแบบประเมินนะคะเขาบอกว่าให้เลือกคำประพันธ์ที่กำหนดไปเติมในช่องว่างให้ได้ใจความต่อเนื่องเหมือนกันเลยกับข้อที่แล้วนะคะเขาบอกว่าสายฝนหล่นจากฟ้าโปรยลงมาดินชุ่มชื้นนะคะขออภัยด้วยนะคะดินชุ่มชื้น ลูกคิดว่าควรเติมอะไรลงไปคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรคะ เดี๋ยวคุณครูขอคิดพร้อมกับลูกๆเลยนะคะ โปรยลงมาดินชุ่มชื้นนะคะ อะไรคะ เรามาเฉลยพร้อมกันดีกว่านะคะ พืชผลต่างสดชื่นล้วนผลิดอกออกใบงาม เห็นไหมคะง่ายไหมคะลูก ง่ายใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาลูกๆแต่งคำประพันธ์เป็นกาพย์ยานี11นะคะคุณครูก็อยากให้ลูกนะคะได้ฝึกการแต่งแบบนี้ด้วยนะคะต่อไปนะคะอีกสักหนึ่งข้อนะคะ อีกสักหนึ่งข้อนะคะเขาบอกว่าสีทองในท้องทุ่งควรเติมคำว่าอะไรดีคะ คุณครูขอเติมเลยนะคะ สีทองในท้องทุ่ง เมื่อสู่ยุ้งมียิ่งมีค่านะคะ ทีนี้ค่ะข้าวเปลือกของชาวนา อะไรดีคะ เป็นภักษาที่เลี้ยงเรานะคะอันนี้ที่คุณครูคิดนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะคะว่าจะเหมือนกับที่คุณครูบอกไหมนะคะ เหมือนกันเลยนะคะเขาบอกว่าสีทองในท้องทุ่งเมื่อสู่ยุ้งยิ่งมีค่าข้าวเปลือกของชาวนาเป็นภักษาที่เลี้ยงเราทีนี้ลูกๆคิดตามคุณครูนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุณครูถึงตอบถูกนะทำไมคุณครูถึงบอกว่าข้อนี้ถึงได้มาต่อกับตรงนี้ตรงนี้อะไรยังไงลูกดูเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนเดี๋ยวคุณครูจะแนะให้ดูนะคะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะคำว่าทุ่งเป็นคำสุดท้ายของวรรคที่1ใช่ไหมคะต้องยังไงคะทุ่งกับอะไรคะ สระอุงองูต้องตรงกับคำที่3ใช่ไหมก็คือคำว่าทุ่งและคำว่ายุ้งนะคะต่อไปค่ะคำว่าค่าต้องคู่กับคำว่านานะคะต่อไปค่ะคำว่านาต้องคู่กับคำว่า สาใช่ไหมคะนี่คือหลักการสังเกตง่ายๆนะคะของการเติมกาพย์ยานี11ลงไปนะคะ ทีนี้นะคะทีนี้ข้อที่10ดีไหมคะอ๋อข้อที่9กับข้อที่10เลยนะคะ เขาบอกว่า อะไรคะหอมกลิ่นอวยลมมา ลูกคิดว่าอะไรคะ หอมกลิ่นอวนลอย หอมขออภัยด้วยนะคะลูกๆหอมกลิ่น อวย หอมกลิ่น อวยลอยลมมานะคะ อวนลอยลมมานะคะ คุณ ผู้พึ่งบินส่อหาลูกคิดว่าอะไรคะ ลูกควรจะเติมอะไรคะในข้อที่9คุณครูขอเติมเลยนะคะก็คือดอกไม้ที่ในสวนหอมกลิ่นอวนลอยลมมา ผู้พึ่งบินส่อหาอะไรดีคะ อะไรดีเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก ก็คือดูดน้ำหวาน เบิกบานใจนะคะถูกไหมคะ ถูกต้องเห็นไหมคะถูกต้องตามที่คุณครูบอกเลยนะคะก็คือคำว่าสวนสัมผัสกับคำว่าอวนนะคะก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่1จะสัมผัสกับคำที่3ในวรรคที่2นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3นะคะต่อไปค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่3จะสัมผัสกับคำ ที่3ของวรรคที่4นะคะตามนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ก็นะคะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากนี้คุณครูก็จะทบทวนไปเรื่อยๆนะคะ ทบทวนจากบทแรกจนถึงหน่วยสุดท้ายกว่าเราจะได้มาเจอกันในห้องเรียนนะคะ หลังจากนี้นะคะก็ให้ลูกๆหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูบอกไปนะคะ หากวันนี้คุณครูมีข้อผิดพลาดนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม คุณครูก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ถ้าลูกๆมีปัญหาหรือมีคำถาม จะซักถามอะไรคุณครูนะคะ ลูกสามารถที่จะทักมาถามคุณครูได้ตลอดเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ลูกๆนะคะ ได้ไปทบทวนกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่ออนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ